Patch 25.17 มาแล้ว และ patch นี้นะคะ ทุกคนไปพูดเลยว่ามันมีอะไรแปลกๆเยอะมาก อย่างเช่นเวนป่าหรือว่านิลาป่าอะไรแบบนั้น ไม่รู้Riot เขาคิดอะไรอยู่ แต่เขาจะเอาเซตไปที่ป่า เอาเคนไปในเลน แล้วก็เอา Kog'Maw มาที่เลนกลางนะคะทุกคน เดี๋ยวอะไรจะเป็นยังไงใน patch นี้เราไปดูกัน
ตาดา ใหม่ เว็บเติมเกมราคาถูก Golden เติมเกม เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้นสำหรับใครที่อยากเติม LOL นะคะ คุณใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้นนะ รับของเร็วง่าย easy สะดวกสุดๆ ใครที่สนใจอยากเติมเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้นะ อย่าลืม at ด้านหน้าด้วยล่ะ แบ่และถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารของ Golden เติมเกมก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ได้เลยนะ หรือไม่ก็ไปกดใต้ลิงก์ description นะ สปอนเซอร์เขาได้อยู่กับเรานานๆ
ใจถ้าสมมติทุกคนอยากให้เฟยออกมาพูดแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนหรือว่าทุกครั้งที่ patch ออกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเฟยด้วยนะคะ หรือไม่ก็บอกต่อก็ได้ว่าถ้าจะอ่านแพทเนี่ยก็มาดูช่องนี้อะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนกันไปแล้วเข้าเนื้อหากัน สวัสดีผู้เล่นลีกทุกๆท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ patch ใหม่ของเรา ซึ่งจะเป็นซีซั่นที่ทำการเปลี่ยน map นะคะทุกคน จาก map Spirit Blossom ให้กลายเป็น map เดิมที่เรารู้จักกันนั่นเอง map เขียวๆอะทุกคน แล้วก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยน Battle Pass นะคะ ซึ่ง skin Jhin กับลูลูอันนี้สวยมากๆ ถ้าสมมติใครชอบเล่น 2 ตัวนี้ก็สามารถซื้อ Battle Pass ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมล่ะว่าจะต้องเติมกับร้าน Golden ของเรา <laughs> ร้าน Golden เราถูกมากขอพูดเลย patch นี้มีสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คืออัปเดต VGU ของชินเฉานะคะทุกคน ก็จะทำให้ชินเฉาของเราเนี่ยดูท่าทางหนุ่มหล่อมาเท่แล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นดีกว่าเป็นไอเจ๊กหน้าบ้านนะคะทุกคนแจ๋ว และอันที่น่าสนใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Doom bot กลับมาแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Doom bot นะคะ ไม่ต้องห่วงไปเพราะแฟนก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่เห็นคนเขาบอกว่ามันๆก็เดี๋ยวไว้ลองเล่นกันในวันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่า <laughs> โอเค หมดแล้วแหละ ที่เราจะต้องแจ้งให้ทราบ งั้นต่อไปเราไปดูตัวละครที่โดน nerf กันตัวแรกดีกว่า ตัวแรกที่โดน nerf ของเรานะคะ ก็คือน้องเกวนค่ะทุกคน อยาก nerf แต่ว่าไม่อยากทำให้น้องเล่นไม่ได้ เขาก็เลยได้ทำการปรับค่าพลังพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเกราะที่ลดลงจาก 36 เหลือ 33 การเติบโตของความเร็วโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะจาก 2.25%เป็น 2.5%ค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เกวนเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าอะไรไม่ drop จนเกินไปในการ nerf ครั้งนี้นะ แล้วก็จะมี nerf หนักสุดๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของ ulti จะเป็นการ nerf ของการ slow อ่ะใช่ ก็จะทำให้ไล่ศัตรูได้ยากนิดนึง slow เริ่มต้นปกติมันอยู่ที่ 60%ใช่ไหม ตอนนี้มันจะเริ่มตั้งแต่ 30 45 จนถึง 60%ค่ะทุกคน ก็คือในเวลแรกๆเนี่ยจะมี slow ที่น้อยลงมากๆ แล้วก็ slow หลังจากที่ ulti โดนไปแล้วเนี่ย ปกติมันจะอยู่ที่ 25%ตอนนี้จะเป็น 15 20 แล้วก็ 25%ค่ะทุกคน ก็ถือว่าลดไปเยอะมากๆ เกวนตอนเปิด ulti ช่วงแรกๆ อาจจะทำให้ไล่ได้ยากขึ้นนั่นเอง ตัวต่อไปก็คือ Master Yi นะคะทุกคนหลังจากที่ Riot ได้ทำการ buff Kraken หรือว่า buff ให้ Master Yi ติด Terminus Kraken อะไรแบบนั้นไป ก็จะทำให้ Master Yi เนี่ย เฮ้ย มันโหดมันโกงหรือเปล่า ตอนที่เฟยเห็นเพื่อนเล่นนะเฟยไม่เห็นมันจะโหดเลยแต่ว่าโอเค ถ้าสมมติเขาปรับมา nerf ก็แปลว่ามันมีคนเล่นแล้วโหดโอเค ถึงแม้ว่าเพื่อนเราจะเล่นกี่ทีก็ไม่โหด แต่ว่ามันแปลว่ามันมีคนเล่นโหดเว้ยโอเค ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ แปลว่ามันมีคนเล่นโหด เขาก็เลยได้ทำการปรับลดค่าพลังชีวิตพื้นฐานลงนะคะ จาก 669 เหลือ 655 แล้วก็ตัวคูณความเสียหายของสกิล Q เนี่ย ก็จะลดลงจาก 75%เหลือ 65%ที่เป็น on hit อะนะ ต่อไปจะเป็น Rumble นะคะทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีคนเล่นแล้วก็โหดจนเกินไปนะคะ หลังจากทำการปรับน้องไปใน patch ก่อนหน้านี้ ก็จะทำการลดสกิลติดตัวของน้องลงนะคะ จะเป็นลดความเสียหายระหว่างที่น้อง overheat เนี่ยลดลงไป 1%นะคะ จากพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย ปกติมัน 5%ตอนนี้เป็น 4% เอาเถอะ 1%น่ะมันก็แรงได้นะทุกคน แล้วก็จะมีอีกสกิลหนึ่งที่โดน nerf ไปก็จะเป็นสกิล Q ค่ะ ไอความเสียหายในช่วง 3 วินาทีอ่ะ ปกติมันจะอยู่ที่ 60 จนถึง 180 ตอนนี้จะเป็น 60 จนถึง 160 นะคะทุกคน จะเห็นผลว่า damage มันต่างเนี่ยในช่วงแบบว่า late late game ไปแล้วอะตอนที่เราอัพเต็มไปแล้วเราถึงจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันเบาลงหรือเปล่า ใครที่เล่น Rumble เนี่ยยาวไปถึง late game เลยนะ ต้องระวัง damage ไม่พออะไรแบบนั้นด้วยนะคะ และตัวต่อไปของเราก็คือ Singed นะคะ ที่มีการปรับไปหลาย patch มากๆเลย ทุกคนเห็นหน้ากันบ่อยมากอีลุงพิษนี่เห็นหน้าบ่อยจริงๆ เขาได้ทำการลดความเสียหายของสกิล Q ลงนะคะ ก็จะเป็นการลดระยะเวลาลงไปด้วยจาก 2.2 วิเหลือ 2 วิ แล้วก็จำนวนครั้งสูงสุดที่จะสร้างความเสียหายต่อพิษแต่ละรอบปกติมันอยู่ที่ 9 ตอนนี้ลดลงเหลือ 8 ค่ะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นการลดความเสียหายสกิล Q ที่มันส่งผลในแต่ละครั้งที่เราแบบดมพิษเข้าไปอะ อะไรแบบนั้นอะใช่ หวังว่ามันจะเป็นการ nerf ที่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเฟยกำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับการ proxy นะ ซึ่งไอตัวนี้มันสำคัญมากในการ proxy ของเฟย นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> หมดแล้วสำหรับตัวที่โดน nerf งั้นเดี๋ยวเราไปตัวที่โดน buff กันบ้าง โอเค ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฟยแบบว่ายื่นคอแปลกๆ แบบว่าพูดใกล้ไมค์ใช่ไหม เพราะว่าตอนที่เฟยตัดคลิปเนี่ยเฟยรู้สึกว่าเสียงอ่ะมันไม่เพราะนะคะ เวลาที่เราอยู่ไกลไมค์แบบนี้ เสียงมันจะไม่เพราะเฟยก็เลยพยายามจะยื่นหน้าเข้าไปใกล้มากขึ้น ทุกคนจะได้ได้ยินเสียงแบบเพราะมากขึ้น ใช่ ก็ถ้าสมมติมันขัดใจอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน <laughs> ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามแบบสลับสลับกันไป ทุกคนจะได้ไม่เบื่อหน้าเราไปก่อนเนาะแจ๋วโอเค ไปเริ่มกันที่ตัวที่โดน buff เลยก็คือ Irelia นะคะทุกคน ว้าว แปลกมาก Irelia โดน buff งง สิ่งที่ Irelia โดนปรับไปเนี่ยก็น่าแปลกใจมาก เพราะ Riot อยากจะปรับให้ Irelia เนี่ยเล่นสายเวทได้ งงปะ งงไหมมีใครงงไหมเฟยรู้สึกว่า Riot เนี่ยเหมือนปรับอะไรไร้สาระมากเลยช่วงนี้ ขอโทษที่ว่านะคะ แต่ว่าเฮ้สงสัยเกมมันจะสมดุลไปจริงๆนะ Irelia ตอนนี้นะคะ Riot อยากจะให้กลับไปเล่นสายเวทก็เลยได้ทำการ buff สกิล W ความเสียหายขั้นต่ำเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์พลังเวทอะอยู่ที่ 40%ใช่ไหม ตอนนี้เป็น 50%แล้วก็ความเสียหายสูงสุดปกติอยู่ที่ 120%ของพลังเวท ตอนนี้เป็น 150%ของพลังเวทค่ะทุกคน Riot what are you doing แถมยังจะลด cooldown ของสกิล E ลดลงอีกด้วยนะคะ จาก 16 ถึง 12 วิเป็น 16 ถึง 10 วิค่ะทุกคนฮะแค่นั้นไม่พอยังจะเพิ่มความเสียหายในสกิล E เข้าไปอีกปกติมันมี AP ratio 80%ตอนนี้เป็น 100%ค่ะ Riot what are you doing trying to do Irelia burst หรอ ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าจะมีคนหยิบไปเล่นไหม ตัวต่อไปคือคาซาดินนะคะทุกคน ซึ่งคาซาดินเนี่ยเป็นการปรับที่เฟยรู้สึกว่าเป็นปกติสุขชนที่สุดแล้วใน patch นี้นะคะ เคยมีคนบ่นให้เฟยฟังว่าคาซาดินเมื่อไหร่จะเป็น anti-mage สักที แต่ว่าตอนนี้เฟยว่ามันน่าจะเป็นตัวละครสายเกรียนเลยแหละ เพราะว่า Riot ได้ทำการปรับให้มีความเสียหายของสกิล Q เพิ่มขึ้นค่ะทุกคน จะเป็นการบวก AP ratio เข้าไปจาก 60%เป็น 70%ค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความเสียหายของสกิล E โดยการเพิ่ม AP ratio เข้าไปอีก 5%ค่ะ จาก 65 เป็น 70 ใช่ ถือว่าเป็นการปรับที่ปกติที่สุดแล้วใน patch นี้นะทุกคน เพราะว่าดูตัวต่อไปเลย เพราะว่ามันคือเคนค่ะ อยากจะปรับเคนให้ไปยืนเลนทำไง สกิล Q และสกิล W ใช้ mana ลดลง ไปยืนเลนนะลูก สกิล Q ของเคนใช้ mana ลดลงจาก 50 เหลือ 40 แล้วก็สกิล W ใช้ mana ลดลงจาก 60 ถึง 80 เป็น 40 ถึง 60 ก็คือลดลงไป 20 หน่วยทุกระดับอะทุกคน Riot เป็นไร Riot เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น แค่นั้นไม่พอ เฮ้ย Kog'Maw นี่ไม่ได้เห็นเลนกลางนานแล้วนะเนี่ย ไม่ได้เห็น Kog'Maw เวทนานแล้ว เอาหน่อยละกัน ความเสียหายของพลังเวทในสกิล Q เนี่ยเพิ่มขึ้น ใช่ AP ratio เพิ่มเข้าไป 10%อ๋อเอาไปเลยพี่ให้ แล้วก็สกิล W เนี่ยก็จะมีการบวกความเสียหาย on hit เข้าไปอีก 0.5%นะคะ ต่อพลังเวท 100 หน่วย ใช่ แล้วก็สกิล ulti เนี่ยความเสียหายขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของพลังเวท เพิ่ม AP ratio เข้าไปในสกิล Q อะปกติมันอยู่ที่ 35%ของพลังเวท ตอนนี้เป็น 35 จนถึง 45%ของพลังเวท ตามเลเวลที่เราอัพอะทุกคน Riot อยากจะทำอะไร ฉันแบบ ใครมันไปพูดว่ามันสมดุลเกินไปเอางี้ก่อน ก็คือเดี๋ยวเราจะได้เห็น build แปลกๆกันนะ มาเกมมันก็จะกลับมาสนุกขึ้น <laughs> ไปกันต่อที่ตัวต่อไปก็คือ Miss Fortune เป็นการปรับที่ปกติชนอีกแล้ว เพราะว่าเป็นการปรับ เพราะว่าเธอไม่เก่งก็เลยปรับ ตามนั้นอะ Miss Fortune เนี่ยจะมีพลังโจมตีพื้นฐานที่เพิ่มขึ้น 2 หน่วยนะคะทุกคนจาก 53 เป็น 55 ค่ะ ก็หวังว่าจะทำให้เธอเนี่ยสามารถกลับมาโลดแล่นได้อีกครั้งนะ ไปกันต่อกันที่มอร์กาน่าหลังจากที่เราได้ทำการปรับไปใน patch ที่แล้ว patch นี้ก็ได้ปรับอีกแล้ว และมอร์กาน่าเนี่ยก็จะใช้ mana ในสกิล W ลดลงนะคะ จากปกติ 70 ถึง 130 ตอนนี้เป็น 70 ถึง 110 แล้วก็จะมีความเสียหายขั้นต่ำต่อวินาทีที่เพิ่มขึ้นด้วยจาก 14 จนถึง 70 ตอนนี้เป็น 18 จนถึง 70 ค่ะ คือช่วงนี้เฟยรู้สึกว่ามอร์กาน่าเนี่ยโดนปรับสกิล W บ่อยมากๆเลยนะคะ อาจจะกลายเป็นตัวที่คนกลับมาหยิบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามอร์กาน่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซบเซาลงไปเยอะ ปกติมอร์กาน่ามันล็อกแล้วมันก็ยืนปล่อยตายได้ แต่เดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้ไง มัน toxic เกิน เราจะมาดูกันว่าจะกลับมาทำแบบนั้นได้หรือเปล่า ไปกันที่ highlight patch ของเราเลยไม่รอช้า นิลาป่าค่ะทุกคน เฮ้ย ทีม what the hell brother แค่นี้คนโยนใน rank เรามันยังไม่เยอะพออีกเหรอวะ <laughs> ทีม นิลาป่านะคะ ในตอนนี้อาจจะยังเล่นได้ไม่เต็มที่ Riot รู้สึกว่าเราไม่ต้องไปลดทอนความเสียหาย skill Q ต่อ monster เขาหรอก จากปกติเนี่ยมันจะมีลดทอนพลังเหลือแค่ 10%ของพลังโจมตีรวม ตอนนี้นะคะ ความเสียหายรองต่อ monster เนี่ยเพิ่มเป็น 100%ของพลังโจมตีรวมนะคะ ก็จะทำให้นิลาฟาร์มป่าได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งงงมากเอานิลาไปป่าทำไม ถ้ามันโหดทุกคนก็มาบอกไว้ด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าเฟยไม่เข้าใจ <laughs> brother ต่อไปนะคะจะเป็นเซนน่าค่ะทุกคนที่รู้สึกว่าจะซบเซาลงไปนิดหน่อย Riot ก็อยากจะปรับให้ build โจมตีของเธอเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เลยได้ทำการเพิ่มการเติบโตของความเร็วโจมตีไป 0.6%นะคะ จาก 2%เป็น 2.6%แล้วก็ skill Q เนี่ยก็จะมีการ heal ที่เพิ่มขึ้นนะจาก 40 จนถึง 100 เป็น 40 จนถึง 120 ค่ะสำหรับเซนน่าและตัวต่อไปของเราก็คือเซตค่ะทุกคน อยากปรับให้เข้าป่า ปกติก็อาจจะฟาร์มเร็วอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าความเสียหายต่อ monster ใน skill E เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ จากปกติอยู่ที่ 100 ตอนนี้เป็น 125 ถึง 250 ขึ้นอยู่กับเลเวล ฮะ <laughs> เอาเข้าไป แม่งเอ้ย ต่อไปคือเวนป่าค่ะทุกคน โอ้ my gosh พี่จะเอาพวกผมสุดเลยใช่ปะอยากจะให้คนแบบหยิบไปเล่นให้ได้เลยใช่ไหมเอาจริงไปเคยโดนเวนป่า gank นะ ซึ่งมันก็ gank ไปได้ด้วยงงเหมือนกันว่า gank ได้ไง
สกิล W นะคะจะมี
มีความเสียหายต่อ monster ที่เพิ่มขึ้น ปกติเนี่ยมันจะเป็น 6-10%ของพลังชีวิตสูงสุดจำกัดแค่ที่ 200 แต่ว่าตอนเนี้ยไม่สนพวกพลังชีวิตแหละ ก็คือมี damage ไปเลย 140 155 170 185 จนถึง 200 ใช่ ก็คือเวนจะมี damage ต่อ monster ไปเลยอะ หมดแล้วนะคะสำหรับตัวที่โดน buff ใช่แล้ว Riot อยากจะ buff อะไรแปลกๆ ก็ buff เลยงง งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกับตัวที่โดนปรับกัน ต่อไปจะเป็นตัวละครที่ถูกปรับนะคะ ซึ่งมันจะมีทีโมกับยูนาระ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญมากมายอะไรขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวไปดูกันที่ทีโมเลย ก็จะเป็นการปรับความทึบของกับดักเนี่ยให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ ให้เรามองเห็นกับดักได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าบางทีเราก็ลืมว่าเราวางไว้ตรงไหนหรือว่ามองไม่เห็นอะไรแบบนี้ ก็เป็นการปรับ quality of life ไป แล้วต่อไปจะเป็นยูนาระนะคะทุกคน เวลาเราเล่นยูนาระเนี่ยบางทีถ้าเราออกคาเคนเนี่ยมันก็จะชอบขึ้น stack 3ไปเลยใช่ไหมเวลาที่มันกด skill Q อะแล้วมันจะแบบ stack 3มันเป็น bug นะคะ ที่มัน stack 3ตลอดเวลา ใช่เห็นเขาว่ามาแบบนั้นนะว่ามันมี bug ที่มันแบบ stack 3ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้ตัวโหด โหดแบบ เวอร์วังอลังการอะเขาก็เลยได้ทำการปรับ bug พวกนั้นออกไปนะ ใช่ ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันว่ามันจะยังเล่นเหมือนเดิมได้ไหม หรือว่าต้องเปลี่ยน build หรือเปล่าอะไรแบบนี้ ที่โดนปรับนะก็จะเป็นพวกรูนันเฮอริเคนหรือว่าพวกคาเคนอะไรแบบนี้ที่มันจะมีการแสดงผลที่ผิดพลาดอะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่เรื่องของ item กันเลย ต่อไปจะเป็น item นะคะ ก็จะมี Axiom Arc นะคะ Axiom Arc เนี่ยมันจะเป็นของที่คนน่ะไม่ค่อยหยิบกันมาเลยในช่วงนี้ เขาก็เลยได้ทำการลดราคานะจาก 3,000 เหลือ 2,750 เซลล์ขนาดนี้แล้วพี่ซื้อเถอะอะไรอย่างนั้น ต่อไปจะเป็น Horizon Focus นะคะ ที่เฟยไม่แน่ใจว่าคนไม่หยิบหรอทำไมเขาถึง buff ขึ้นมา แต่จริงๆเฟยก็เล่นเฟยก็ไม่ได้หยิบเหมือนกัน เขาได้ทำการปรับพลังเวทนะคะ ให้เพิ่มขึ้น 10 หน่วย แล้วก็ได้ลดราคาลง 50 บาทนะคะทุกคนก็จะทำให้มันซื้อได้ง่ายขึ้น พร้อมกับมีพลังเวทที่มากขึ้น หวังว่าคนจะหยิบไปเล่นกันเยอะขึ้นนะ เพราะว่า Riot อะเขาปรับมาให้มันดูคุ้มๆแบบคุ้มค่าที่จะซื้ออะ <laughs> ตามนั้นอะแล้วก็ต่อไปคือ Profane Hydra นะคะ ที่จะมีพลังโจมตีที่ลดลง ราคาทั้งหมดก็ลดลงเช่นเดียวกันจาก 3,200 เหลือ 2,850 และจะมีส่วนผสมที่ลดลงก็ราคาลดลงอ่ะ ส่วนผสมก็ต้องลดลงเหมือนกัน ใช่ หมดไปแล้วนะคะสำหรับ patch นี้ทุกคน หมดจริง หมดจริง โอเค อ๋อ แล้วก็จะมีเรื่อง Sanctum ด้วยก็คือสำหรับใครที่ <laughs> FOMO ไปในรอบแรกนะคะ ก็สามารถกลับมาซื้อ e Rabbit นี้ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ Riot ไม่เคยพูดเนี่ยว่ามันจะไม่กลับมาเรียบร้อยนะคะ โดนหลอก <laughs> ทีม <laughs> เอาล่ะ แผ่นนี้หมดไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมี skin พวกนี้ให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยกัน สำหรับใครที่อยากได้ skin จินลูลูหรือว่าอลิสตาเนี่ยก็สามารถเติม pass ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ใน pass แล้วก็ใครอยากเล่น Doom bot พรุ่งนี้ Doom bot ก็มาแล้ว แล้วเฟยก็มีไลฟ์ Doom bot ด้วยอย่าลืมมาดูกันนะ เพราะว่าทาง L เนี่ยเขาเรียกตัวเฟยให้ไป น้องๆ เล่น Doom bot ให้พี่หน่อย แบบนั้นเลย แล้วเฟยไม่เคยเล่นด้วย โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย อ๋อใช่พ่อไปออกโรงพยาบาลแล้วนะทุกคนขอบคุณที่ให้กำลังใจนะ
โอ้ยชิบหายละ ตายแล้วน่ากลัวมาก
เต้นเหรอไม่น่าเต้นมั้ง
ไม่เต้นหรอ อย่าเต้นเลยลูก เต้นทีพี่ตายเลยนะ อยู่นิ่งไว้นะ อย่าขยับนะลูก
เต้นวะ
มันเต้น สู้เขาสู้เขาทีมสู้เขาทีม ไหวไหว โอ้ย กูตายปู100% ตายปู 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 เกมกาก